เรียกได้ว่าเป็นประเด็นเดือดสะเทือนวงการบันเทิงอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของดาราสาวชื่อดังนะครับอย่างสาวพลอยเฌอมาลย์ที่ก่อนหน้านี้นะครับเธอได้ออกมาโพสต์เดือดรัวๆฟาดแรงแฟนหนุ่มแรปเปอร์ชื่อดังนะครับอย่างหนุ่มโต้ง Twopee โดยเธอนะครับได้ออกมาโพสต์สตอรี่ IG นะครับด้วยคำพูดที่แรงมากๆเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นแรปเปอร์กะจุดๆเอาไปทั่วมั่วได้สลับวัน next HIV แต่ก็ยังได้มีการออกมาโพสต์ภาพของหนุ่มโต้งนะครับพร้อมกับใส่อีโมจิรูปหอยอีกด้วยนะครับรวมถึงได้ออกมาเขียนข้อความตัดพ้อเป็นภาษาอังกฤษอีกด้วยนะครับว่า you rape my soul นะครับหรือว่าแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าคุณย่ำยีจิตวิญญาณของฉัน ก่อนที่ต่อมานะครับสาวพลอยนั้นจะทำการลบสตอรี่ IG ทั้งหมดออกไปจนเกลี้ยงนั่นเองครับ และเมื่อเข้าไปส่องใน Instagram ของสาวพลอยเฌอมาลย์ล่าสุดก็ได้พบนะครับว่าหลังจากที่เธอได้ทำการลบสตอรี่ IG ก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับเธอนั้นก็ได้ออกมาโพสต์รัวๆอีกครั้งนะครับโดยเธอได้ออกมาโพสต์ภาพลงใน IG Story นะครับที่คาดว่าน่าจะเป็น keyword ของเรื่องนี้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพของผลไม้นะครับอย่างมังคุดข้อความสอนใจเกี่ยวกับเรื่องของความเห็นแก่ตัวแล้วก็ความรักข้อความปรัชญาเป็นภาษาอังกฤษนะครับเกี่ยวกับการทำดีให้ถูกคนรวมถึงยังได้แชร์เพลงดังอย่างเพลง Don't Smile ของนักร้องสาวชื่อดังระดับโลกอย่างซาบิน่า คาร์เพนเตอร์อีกด้วยนะครับและนอกจากนี้ก็ยังได้มีการออกมาโพสต์คลิปของตัวเธอเองนะครับขณะที่นั่งอยู่ในห้องที่มีแสงไฟสลัวๆนะครับพร้อมกับระบุแคปชั่นว่า Don't นะครับหรือว่าแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าอย่าพร้อมกับได้ออกมาอัปเดตสำหรับใครที่กำลังติดตามเรื่องนี้อีกด้วยนะครับว่าอย่าเดารอให้พร้อมเล่าตอนนี้อยู่ในขั้นพิจารณาถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจัดให้ และอย่างไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ทางด้านของพิธีกรหญิงชื่อดังนะครับอย่างคุณธนรากรก็ได้มีการออกมาโพสต์เคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าวนี้นะครับโดยเธอได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงสาเหตุแท้จริงของประเด็นดราม่าดังกล่าวโดยระบุนะครับว่าพลอยเชอเลิกกับโต้ง Twopee มาสักพักแล้วแต่เป็นการเลิกที่จบไม่ค่อยสวยมีความค้างคาใจสังเกตช่วงหลังๆเวลาออกงานพลอยจะไม่ค่อยสดใสพลอยเป็นคนทุ่มเทจริงใจกับความรักแต่สิ่งที่ได้รับกลับมามันคือการทรยศหักหลังคงจำกันได้ครั้งที่มายหรือว่าสาวในกรณีดราม่ามือที่3ของโตโน่ซึ่งได้มีข่าวออกมาว่าพัวพันกับนักร้องแรปเปอร์คนหนึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ชัดเจนแต่ว่าสังคมก็ผ่านๆไปเพราะว่ามีเรื่องให้ใส่ใจแต่พลอยก็ยังคงค้างคาใจแล้วก็สืบจนรู้ว่าระหว่างที่ยังคบกันต้องแอบไปกินกับผู้หญิงคนอื่นตรงนี้ไม่ยืนยันว่าจะเป็นมายหรือเปล่าแต่ชาวเน็ตก็จับโป๊ะได้หลายอย่างจาก IG ของสาวมายซึ่งคนเลิกกันแล้วไปมีคนอื่นมันก็อาจจะเจ็บจี๊ดๆแต่ถ้ายังไม่เลิกกันขาดและมารู้ทีหลังว่าระหว่างยังอยู่กินกับเราแต่เธอก็แอบไปกินกับคนอื่นพอถามก็โกหกตลอดอันนี้ไม่แค่เจ็บแต่ว่าแค้นสุดๆชีพลอยเธอเป็นคนที่สุดทุกทางอยู่แล้วความแค้นครั้งนี้ระดับปรมาณูเลยทีเดียว และในขณะเดียวกันนะครับก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ชาวเน็ตก็ได้มีการออกมาจับผิดภาพใน IG Story ของสาวมายด์กันสนั่นอีกด้วยนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้สาวมายด์เธอเคยได้ออกมายอมรับนะครับว่าเธอเคยคุยกับหนุ่มโต้ง Twopee จริงแต่เธอไม่ได้ทำให้ใครเลิกกันซึ่งทั้งคู่ก็โสดกันทั้งคู่โดยโต้งนั้นทักมาก่อนแต่ไม่ได้มีอะไรเกินเลยก่อนที่ฝ่ายชายจะกลับไปคืนดีกับนางเอกสาวคนเดิมแล้วก็ไม่ได้คุยกันต่ออีกเลยก่อนที่ทางด้านของชาวเน็ตนะครับจะได้ออกมาจับผิดภาพใน Story IG ของสาวมายด์นะครับซึ่งเป็นภาพที่เธอไปกินอาหารที่ร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่งนะครับโดยได้หลุดโฟกัสไปที่มือของผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่สวมแหวนในนิ้วนางข้างซ้ายที่คล้ายกับแหวนของหนุ่มโต้ง Twopee นะครับที่ใส่เป็นประจำก่อนที่ไม่นานนะครับสาวมายด์นั้นเธอจะทำการลบสตอรี่ IG ดังกล่าวออกไปนะครับซึ่งสาวมายด์เธอก็ยังได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงอีกด้วยนะครับว่าไม่เกี่ยวกับฉันจ้าไปนอนกันได้แล้ว ก่อนที่ล่าสุดนี้นะครับทางด้านของสาวมายด์เธอจะได้ออกมาอัดคลิปลงใน IG Story อีกครั้งนะครับโดยได้ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่เธอลบภาพดังกล่าวออกไปนะครับว่ามายรู้ว่าหลายๆคนคงจะเบื่อหน้ามายกันบ้างแล้วเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็โดนโยงโดนด่าโดนว่าโดนตัดสินไปก่อนแล้วทุกครั้งทั้งที่บางเรื่องมายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยด้วยซ้ำอย่างเรื่องล่าสุดแค่ลงสตอรี่ไปทานข้าวเท่านั้นเองแต่ดันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเพราะว่าเล็บดันไปเหมือนคนนั้นแหวนดันไปเหมือนคนนี้มุมกล้องต้องใช้แน่ๆวันนี้แค่จะออกมายืนยันว่าบุคคลในภาพไม่ใช่บุคคลในข่าวแต่อย่างใดอย่างแน่นอนและเหตุผลที่ลบภาพออกไปเพราะว่าไม่อยากจะให้ใครมาเป็นประเด็นอีกแล้วแค่นั้นเอง ซึ่งมายเคยทำผิดไปแล้วครั้งหนึ่งในตอนนั้นมายก็ออกมายอมรับและก็ออกมาขอโทษในส่วนที่มายทำผิดไปแล้วแต่พอมีเรื่องใหม่เกิดขึ้นมาอีกไม่ว่าจะใช่มายหรือไม่ใช่มายก็ตามแต่มายก็ยังโดนด่าซ้ำคือเหมือนเรื่องเก่ายังไม่ทันผ่านไปเลยก็มีเรื่องใหม่เข้ามาอีกแล้วเรื่องของมายกับบุคคลในข่าวมันนานมากแล้วตั้งแต่สมัยเรียนแต่ว่ามันเพิ่งจะมาเป็นข่าวเท่านั้นเองไม่ได้จะบอกว่าตัวเองเป็นคนดีไม่ได้ต้องการเรียกร้องความสนใจไม่ได้ต้องการให้ใครมาโอ๋แค่อยากจะมาบอกว่าเราพยายามเรียนรู้จากเรื่องครั้งที่แล้วไปแล้วจริงๆทุกคนไม่จำเป็นจะต้องเชื่อมายทั้งหมดก็ได้แค่รับฟังมายก็ถือว่าขอบคุณมากๆแล้ว
สวัสดีค่ะมายค่ะ รู้ค่ะว่าหลายๆคนนะคะก็คงจะเบื่อหน้ามายกันไปบ้างแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็จะโดนโยง โดนด่า โดนว่า โดนตัดสินไปก่อนแล้วทุกทีนะคะ โดยที่บางเรื่องเนี่ยมายไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยซ้ำค่ะ อย่างเรื่องล่าสุดนะคะ แค่ลงสตอรี่ไปทานข้าวเท่านั้นเองนะคะ ก็ดันเป็นเรื่องใหญ่โตนะคะ เพราะว่าเล็บดันไปเหมือนคนนั้น แหวนดันไปเหมือนคนนี้ มุมกล้องต้องใช่แน่ๆนะคะ วันนี้แค่จะมายืนยันค่ะว่าบุคคลในภาพไม่ใช่บุคคลในข่าวอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเหตุผลที่ต้องลบนะคะ เพราะว่าแค่ไม่อยากให้ใครเนี่ยมาเป็นประเด็นอีกก็เท่านั้นเองค่ะ ใช่ค่ะไมค์เคยทำผิดไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยไมค์ก็ออกมายอมรับแล้วก็ออกมาขอโทษในส่วนที่ไมค์ทำผิดไปแล้ว แต่พอมีเรื่องเกิดใหม่ขึ้นมาอีกเนี่ยไม่ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ไมค์ก็ตาม แต่ไมค์ก็ดันโดนด่าซ้ำคือเหมือนเรื่องเก่ายังไม่ทันผ่านไปเลยค่ะ ก็มีเรื่องใหม่เข้ามาอีกแล้ว คือเรื่องของไมค์นะคะกับบุคคลในข่าวเนี่ยมันนานมากๆแล้วค่ะตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ด้วยซ้ำแต่ว่ามันเพิ่งจะมาเป็นข่าวก็เท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้จะมาบอกนะคะว่าตัวเองเป็นคนดีไม่ได้ต้องการเรียกร้องความสนใจ ไม่ได้ต้องการให้ใครมาโอ๋ค่ะ แค่อยากจะมาบอกว่าเราเนี่ยพยายามเรียนรู้จากเรื่องครั้งที่แล้วไปแล้วจริงๆนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องเชื่อไมค์ทั้งหมดก็ได้นะคะ แค่รับฟังไมค์ก็ถือว่าขอบคุณมากแล้วค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์